ในเช้าผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันในเช้าผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Boss ที วี กันด้วยในเช้าผมใน Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองในเช้าผมนะฮะก็ทำเกี่ยวกับรีวิว Add-on อะไรต่างๆนานานั่นเองในเช้าผมนะฮะเอาในเช้าผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในเช้าผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะก็ในวันนี้ผมจะมารีวิว texture pack นั่นเองในเช้าผมนะ texture pack สวรรค์นั่นเองในเช้าผมนะฮะซึ่งมันก็จะเปลี่ยนทุกอย่างนะที่เหมือนสวรรค์นั่นเองในเช้าผมนะก็แลดู lag ๆนิดนึงเนาะก็เครื่องผมกากเองแหละนะฮะ โอ้โหนี่ก็เป็นวงสวรรค์นั่นเองนะอื้อหือไอสัตว์ทุบทีเนี่ยฮะ เออแม่งมันเป็นอะไรที่เฟลมากเลยในเช้าผมนะก็ดูแกะเราไปดูแกะกันดีกว่านะของทุกอย่างก็แทบจะเปลี่ยนหมดเลยนะฮะก็ แกะก็ออกเป็นสีฟ้านะแล้วข้างนี้เขียนอะไรเนี่ยโอ้โหเขียนอะไรไม่รู้นะครับผมนะสำหรับใบไม้ต้นไม้อะไรก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับผมนะเราดู อ๋อก็เหมือนเดิมเนี่ย โอ้โหดูมีต้นไม้สีม่วงด้วยโอ้โหแม่มันคือมันเฟลมากเลยในเขียวผมนะ นี่อะไรเนี่ยน่าจะเป็นเถาวัลย์นะฮะ อือหือนะก็อุปกรณ์หรือว่าบล็อกอะไรต่างๆนานาก็เปลี่ยนหมดเลยในเช้าผมนะ โอเคนะฮะเราไปดู หมูดีกว่านะเดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์นะ โอ้โหหมูก็ <laughs> มีปีกด้วยเหรอวะรู้สึก <laughs> หมูบินในสัตว์นะฮะก็ดูแร่ต่างๆนานาไปก่อนนะก็ นี่น่าจะเป็นฐานมั้งนะฮะดูหาง่ายจังนะครับผมนะเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่ากันนะครับผมนะซึ่ง มันจะมีไอ้ไม้อะไรไม่รู้นะครับซึ่งบล็อกอะไรต่างๆนานานะก็เฟี้ยวดีนะครับผมนะสำหรับอุปกรณ์อะไรต่างๆนานานะครับผมนะก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะฮะ ก็มันเป็นอุปกรณ์ <laughs> แนว พี พี มากกว่านะครับผมนะเออแต่มันก็ดูเข้าท่าดีนะสวยดีนะครับผมนะก็ อือหือเอ๊ะมีอ๋อ เฮ้ยอะไรวะนี่ เฮ้ยแม่ง โอ้โหแม่งดูแบบอลังการมากเลยนะครับผมนะและไอ้บล็อกบูนี่คืออะไรแม่งเหมือนกับมันมีแร่อยู่ในบล็อกอย่างเงี้ยก็ไม่รู้อะเนาะก็โอเค เรามาดูมีอะไรบ้างนะฮะ เอ่มหัว creeper ก็เปลี่ยนนะเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย อ้าวมันเป็นอย่างงี้วะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ เดี๋ยวสำหรับแพ็กเกจแพ็กนี้ใครที่อยากไปเล่นนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะ เค้กทำไมมันออกเป็นสีฟ้าวะนะครับผมนะก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วในครับผมนะก็แค่มารีวิวคร่าวๆกันนั่นเองนะฮะก็ผมอยากให้ท่านผู้ชมไปเล่นกันเองเลยดีกว่านะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะต้องขอลากันไปก่อนนะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย